สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาต่อเรื่องสวนเนาะจ้ะมื้อวานเฮ็ดแล้วมันมืดแล้วก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปตอนจบให้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็เวลาประมาณทุ่มสี่สิบนาทีเนาะจ้ะ อากาศก็ร้อนก็ไอ้สามสิบแปด สามสิบเก้าองศา <laughs> หนานอนพึ่งตื่น <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าที่เฮ็ดแล้วแล้วมันเป็นจั่งใดเนาะ บรรยากาศสวนมื้อนี้เนาะจ้ะ อากาศสามสิบแปด สามสิบเก้าองศา แล้วก็ร้อนจ้ะ ตอนนี้แดดก็แดดบดแล้วเนาะ ดอกลาเวนเดอร์ก็คือเก่าจ้ะ อันนี้ผักอีตูก็คือเก่า นี่ตัวนี้ก็ถอนหญ้าออกไปแล้วเนาะ บักพริก บักพริกสิต้องมาเด็ดใบออกเนาะจ้ะ ก็หน่วยหลายแล้วเด้นี่ เห็นบ่ ต้นยังบ่ใหญ่ ใบก็ดก สิได้พรวนดินใส่ปุ๋ยอีกเนาะจ้ะ เพราะว่าไอ้เขาเพิ่งออก ออกหน่วยออกดอกเนี่ย ต้นบักเขือเทศก็ตัดแต่งกิ่งเกี่ยงเลยจ้ะ สะระแหน่มองนั้นก็เอาออกแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้เลาะ ยังบ่ทันได้แล้วเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตัดเอาใบออก ให้มันเหลือน้อยๆ บักเขือเทศเห็นบ่ เอ้ยไม่ใช่มะเขือเปราะ มีหน่วยอยู่หน่วยหนึ่งต้นนี่ ใบมันหลายมันใบมันหลายมันก็หก อาหารเลี้ยงบ่พอเนาะจ้ะ ต้นนี้ก็มีสองหน่วยยังบ่ทันใหญ่ ก็สิเด็ดเด็ดใบออกเนาะจ้ะ อากาศร้อนแห้ง ต้นนี้ก็มีสองหน่วย ไปร้านเอเชียมาผักขึ้นราคาเนาะจ้ะ อาหารไทยอาหารที่นำเข้าเนาะขึ้นราคา ต้นนี้ก็ยังมีหน่วยอยู่ บักเขือลวกลูกละหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรซื้อมากินแล้วแบบนี้ ลูกประมาณนี้ ต้นนี้ก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเจ็ดหน่วยอยู่จ้ะต้นนี้ก็พอได้กินอยู่เนาะ สังเกตว่ามันก็สิโล่งขึ้นแน่เนาะจ้ะ ก็สิพรวนดินอีกรอบแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ ดอกไม้ต้นนี้ก็คือสิขาดสารอาหารจ้ะ <laughs> มันเหลืองแล้ว สิต้องได้ใส่ปุ๋ยคือกันเนาะ ผักอีตู ผักอีตูสิได้เก็บไปใส่แกงเห็ด หรือหมกหน่อไม้เนาะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดเลยจ้ะ เลิกงานมากก็เฝ้าพี่ยู กินข้าวแลงแล้วก็เฝ้าพี่ยู นี่มีหน่วยหนึ่ง สองหน่วยตัวนี้ มือเลอะอีหยังนี่ อ่ะ อันนี้ต้นโหระพา เอ้ย ไม่ใช่ เออ ใช่ โหระพาเนาะ <laughs> สับสน โหระพา ใบแมงลักผักอีตู นี่กำลังงามเลย ต้องเด็ด แห้งเด็ดแห้งสีสวย ส่วนกอนั่นบ่ได้ตัดแต่งกิ่งเขา มันก็เลยดอก ดอกก็เลยบ่ค่อยสวยเนาะจ้ะ ผักชี แปลงนี่ผักบุ้งตายเมิด ผักชีไว้เอาเม็ดมันจ้ะ เนี่ยสิได้เก็บไปผัดคือกัน ที่ซื้อเข้ามาเนาะเราเด็ดใบเด็ดใบไปกินแล้วก็เอาต้นมันมาช่ำต่อจ้ะ มันก็เลยขึ้นมาแบบนี้ ผักสลัดก็เอาไปกินหมดแล้ว เหลือแค่นี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต่อหม่องต้น ถั่วฝักยาวเนาะจ้ะ อยู่หม่องหันบักเขือถั่วฝักยาวที่เฮ็ดมื้อคืนเนาะ มื้อคืนก็เฮ็ดฮอด สามสี่ทุ่มพุ่นจ้ะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนจบแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่งตอนเฮ็ดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็เลยสิพาไปเบิ่งจ้ะ อากาศร้อนตอนแลงๆนี่ คนเขาก็สิออกมาอยู่สวนเนาะจ้ะ บ้านส่วนหลายแถวนี้เขาก็สิมีสระว่ายน้ำกัน เด็กน้อยก็สิโดดน้ำเล่นน้ำกันตูมตามเนาะจ้ะ อันนี้เป็นพริกตัวนี้เนาะ จาระเพงโก นี่ พวกวัชพืชมันขึ้นมาเต็มเลยเนาะจ้ะ มื้อวานก็ถอนแบบรีบๆบ่ทันได้พรวนดินจ้ะ ก็ยังกองอยู่หันเลยบ่ทันได้เก็บไปทิ้ง ส่วนต้นนี้หน่วยใหญ่ๆ เนี่ย สิได้เก็บไปเฮ็ดกับข้าว ถั่วฝักยาวก็บ่ทันได้เฮ็ดค้างให้เขาแล้วเรียบร้อยเนาะ เฮ็ดแค่บางส่วนสิได้เฮ็ดใหม่อยู่จ้ะ มัวแต่ติดพี่ยู โอ้ย ส่วนตัวนี้ก็ เนี่ย มันหลงมาหน่วยหนึ่ง ก็เลยปล่อยไว้ให้มันแก่เนาะจ้ะ มันโดนเชื้อรามั้งเนี่ย ไอ้ต้นถั่ว เอ้ย ไม่ใช่ถั่วฝักยาวสิ เอ่อ ต้นแตงกวา นี่เนาะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ตัดใบถิ่มมันก็เป็นแบบนี้อีกจ้ะ เชื้อราขึ้น แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้ปล่อยให้นางตายเนาะ ก็เอาไว้ ส่วนตัวนี้ก็เป็นต้นซูกินี่เนาะจ้ะ บวบ บวบฝรั่ง แต่ก็บ่รู้ว่าสิได้กินบ่ มีหญ้าหม่องอีกแล้ว มีมด มีหางมดพร้อม สิได้เฮ็ดต่อจ้ะ สิได้เฮ็ดทำความสะอาดต่อเนาะ หญ้าแห้ง ฮ้อนหลาย ต้นอันนี้ก็ แห้งคือกัน โอ้ พอแตะปุ๊บร่วงเลย อืม แซ่บ ยังไม่เละ ยังบ่ทันเละ ถ้าสุกแห้งๆบ่ค่อยมัก มักที่ยังแข็งๆอยู่ เป็นหน่วยคากี้เนาะ หวังว่าสิได้กินเนาะจ้ะ สิบ่ร่วงหมด ส่วนอันนี้ก็เป็นมะเดื่อ ฮ้อนแห้งแห้งหมด มีหน่วยสิได้กินบ่บุ นี่ก็เหลือง ใบเหลืองเนาะจ้ะ เป็นลูกบ่ทันสุก อุ้ย น้ำล้น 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 มื้อนี้ก็พามาเบิ่งว่า แปลงผักที่ถอนหญ้าออกแล้วเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะตอนนี้อัปเดตแปลงผัก แล้วก็ พามาเบิ่งว่ามีหยังอยู่ในสวนเนาะที่มันออกลูกออกผลแล้วเนาะ แปลงผักก็ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะรดน้ำผักแล้วเรียบร้อย มื้อวานบ่ได้ปิดคลิปก็เลยสิมาปิดคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ